รู้หรือไม่ว่าอินทผลัมช่วยลดน้ำหนักได้ หลายคนคงงงและสงสัยว่าลดได้จริงเหรอ หวานมากนะ หวานจริง จะลดน้ำหนักได้ ลดได้ยังไง ไปฟังกันเลยค่ะ อินทผลัมเมื่อกล่าวถึงผลไม้ชนิดนี้เชื่อได้เลยว่าหลายท่านคงยังไม่ทราบว่าผลไม้ชนิดนี้มีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพ อีกทั้งยังเป็นผลไม้ตระกูลปาล์มที่มีการเพาะปลูกไว้ทานกันมาเนิ่นนานจากดินแดนอาหรับอีกด้วย สรรพคุณของอินทผลัมที่สำคัญต่อสุขภาพ หนึ่ง มีสารฟีนอลิก ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ฟีนอลิก สารต้านอนุมูลอิสระ เป็นสารที่ช่วยชะลอความแก่ คงความอ่อนเยาว์บนใบหน้า และลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็ง ช่วยปกป้องการถูกทำลายเซลล์สำคัญภายในร่างกาย อีกทั้งยังมีความสำคัญในส่วนช่วยป้องกันมลพิษต่างๆเข้าสู่ร่างกาย และในอินทผลัมนั้นก็อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งถือเป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียว สอง มีเส้นใยอาหารที่สูง เส้นใยอาหารเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อระบบการขับถ่ายและทางเดินอาหารของร่างกายมาก เพราะลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็งลำไส้และอาการท้องผูก อีกทั้งในผลไม้ตัวนี้มีเส้นใยอาหารสูง และยังเป็นเส้นใยอาหารชนิดที่ไม่ละลายน้ำ เมื่อทานเข้าไปจะทำให้รู้สึกว่าอิ่มเร็ว ช่วยในการย่อยอาหาร เสริมสร้างให้กระเพาะอาหารแข็งแรง ขับถ่ายคล่อง และช่วยทำให้ทางเดินอาหารสะอาดปราศจากสารพิษ และเชื้อโรคได้อีกด้วย สาม อุดมไปด้วยวิตามินต่างๆหลากหลายชนิด ในผลไม้ชนิดนี้อุดมไปด้วยวิตามินต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี เก้า วิตามิน ซี วิตามิน เอ และวิตามิน อี ซึ่งวิตามินเหล่านี้มีส่วนช่วยในการบำรุงสายตา ระบบสมองและระบบประสาท บำรุงผิวพรรณให้เรียบเนียนกระจ่างใส บำรุงกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆ อีกทั้งยังลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ และลดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้อีกด้วย สี่ มีแร่ธาตุต่างๆมากมาย นอกจากวิตามินและสารบำรุงต่างๆแล้วนั้น ยังมีเหล่าแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายต่างๆ อีกมาก อย่างเช่น ธาตุเหล็ก ธาตุสังกะสี ธาตุแมกนีเซียม และธาตุโพแทสเซียม ซึ่งธาตุทั้งหมดที่กล่าวมาพบได้ในผลไม้ชนิดนี้ทุกตัว จึงทำให้ผลไม้ตัวนี้มีคุณประโยชน์ในการช่วยลดอัตราการเกิดโรคหลอดเลือดในสมอง เสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยลดความดันและระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ เป็นต้น ห้า เป็นตัวช่วยที่ดีในการลดน้ำหนัก อินทผลัมเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ ซึ่งช่วยในระบบการย่อย และยังช่วยทำให้อิ่มได้ อินทผลัมมีส่วนช่วยในการปรับสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ ทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้น ซึ่งการมีระบบขับถ่ายที่ดี ก็สามารถทำให้ลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้น หลายคนคิดว่าอินทผลัมหวานมาก มันไม่อ้วนได้ยังไง มาดูกันค่ะ อินทผลัมเป็นผลไม้ที่กินแล้วร่างกายจะรู้สึกสดชื่นขึ้นทันที เพราะความหวานมาจากน้ำตาลฟรุกโตส ที่ร่างกายสามารถดึงไปใช้เป็นพลังงานได้เลย ดังนั้นหากกินอินทผลัมในเวลาที่รู้สึกอยากกินของหวาน โดยกินแค่ หนึ่งถึงสี่ ผลในแต่ละวัน และควบคุมอาหารไปด้วย ก็จะทำไม่ให้อ้วน นอกจากนี้ อินทผลัมยังมีวิตามิน บี สาม ที่ช่วยในการเผาผลาญอาหาร มีไฟเบอร์ ช่วยในการย่อยอาหาร และการขับถ่าย แถมยังเป็นผลไม้ที่ปราศจากคอเลสเตอรอล และมีไขมันต่ำ แต่ทว่าหากเผลอกินอินทผลัมมากจนเกินไป ชนิดที่กินเป็นกิโลกิโลในคราวเดียว ก็อ้วนแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำกินแค่วันละ หนึ่งถึงสี่ ผลในแต่ละวันเท่านั้นนะคะ และหลายคนก็สงสัยว่าอินทผลัมกินสดหรือแห้งดีกว่า คำตอบก็คือ ไม่แตกต่างกันเลยค่ะ สรรพคุณและประโยชน์ของอินทผลัมสดหรืออินทผลัมแห้งไม่แตกต่างกัน เพียงแต่แบบสดจะหวานน้อยกว่าแบบแห้งเท่านั้นเอง อินทผลัมเป็นผลไม้ที่หากินได้ไม่ยากแล้วนะคะ ในบ้านเรามีทั้งแบบสดและแบบแห้ง และก็จัดเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพชนิดหนึ่ง ที่มีรสชาติหวานหอม มีเอกลักษณ์ของตนเอง ของดีมีประโยชน์แบบนี้ ใครยังไม่เคยลองต้องไปจัดสักหน่อยแล้วนะคะ แต่ขอบอกว่าอย่ากินเยอะจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวอาจเป็นโทษโดยไม่รู้ตัว หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง YAY Channel ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ